สวัสดีครับ
เอ้ยคนดัง
เอ้ยเราเคยเจอกันหรือเปล่า
เราเคยเจอกันด้วยเหรอ
เหมือนพี่จำได้ว่าเคยนะ
เราเจอกันตอนไหน
<laughs> ไม่รู้
ที่จังหวัดอะไร
พี่อยู่เชียงละเชียงใหม่ตอนนี้เป็นคนเชียงรายมาอยู่เชียงใหม่ตอนนี้
พี่อยู่ส่วนไหนของเชียงใหม่
อยู่
โอ้หนูไม่ไปหาพี่หรอกพี่ขจายพูดมา
<laughs> ขัดใจพูดมาเฉย
ขจายพูดมา
พี่อยู่แถวแถวคูเมืองเลยน้อง
โอ้พี่อย่างไกลอ่ะ
อ้าวเราอยู่ไหนล่ะ
อยู่ฝาง
ป้าดตีโท
ไกล
ก็ไม่ไกลนะครับไปแป๊บเดียวนั่นแหละ เออล่ะ
วอก
<laughs> โอ้โหพอเฉย เอานี่เรา
โอ้นิดเดียวเนี่ยว่ะ
เราชื่ออะไรกันครับเนี่ยสองคนเรา
ชื่อชมพู่พี่
ชมพู่เหรอหวานไหมครับชมพู่ลูกเนี้ย
ชื่อบหวาน
อ้าว บหวานอี้บะเจื้อ มาจิ้มก่อน
ไม่หวาน ไม่ต้องชิมก็รู้ไม่หวาน
เอ้ย อันแรกผมคนเราชื่ออย่าง บะกอบะละกออีกอ่ะโอ้โห
ชื่อแคทเธอรีน ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อแคทเธอรีน
แคทเธอรีนนี่หว่าแบบนี้เอาเอาดีๆเอา แคทเธอรีนนี่
ชื่อนาธาลิน
อ่า อ๋อนาธาลีนแล้วโอ้โห
ลี่ ลี่
แค่เธอ
แคทเธอรีน
เขาไปมา
แค่เห็นแค่เห็นหน้าชัดๆเลยอะ
ไปทำไม มหาลัย
แคทเธอรีนอะ
อ๋อกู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 
โอ้โห อ่าไปทำลายเพื่อน
นี่ ตะกี้มันเพิ่งไปเจาะหูมาลืมเลย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีพี่อะไรอ่ะพี่ไกด์โฮกปิ๊บ
พี่เจาะหูเจ็บปะ
เจาะหูนี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่ข้างนี้
เจ็บปะ
เจ็บเจ็บ
กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์อะ
แหมหน่อยเดียวเอง
พระเจ้า
โอ้โห เราไปเจาะอะไรเยอะน่ะนั่นเรา โอ
นี่อันนี้เพิ่งไปเจาะมาเนี่ยไปเจาะมาสองรูด้านบน
้ย อืม น้องเดี๋ยวอีกหน่อยก็เจาะตรงนี้เลยน้องเอาตรงนี้เลย
ข้าง โอ้บ่เอาเตื้อ มันวัว
<laughs> ไม่เอาเหรอ
บ่เอาบ่เอา
โอ้
เราน่าจะจำจมูก
พอแล้วพอแล้วมันต้องไปจอแล้วจอหน้า
เพื่อนน้องอาจจะเจาะคิ้วอยู่อะ
เอ้ยก็ได้อยู่หนาจอเขี้ยวอะเท่อยู่หนา แต่มัน
ไม่มีเจาะเลยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเท่
มันมันถอดออกมาล่างตัวไอ้หนามันอันนี้มันได้หนา
เออยังถอดได้เตื้อ
อ๋อถอดได้เถอะ
เพิ่ง มันเพิ่งเจาะมาเองจะไปฟังยุ่งกับมันเตื้อ
อ๋อเพิ่งเจาะมา
ไอ้ชม
<coughs> มาเดี๋ยวไอ้ห้องเพลงก็ฟัง
จัดไป ลูกพี่ผม
จัดไป ลูกพี่ผมด้วยอืม ตีหนึ่งไอ้เขามาในเวียงตีหนึ่งไอ้เขามาคูเมืองโอ้โอ้ยังมาเรียใจไอ้เป้ามาเห็นคนเมืองตีหนึ่งไอ้เขามาใน
ขายดารา
เวียงตีหนึ่งไอ้เขามาคูเมืองโอ้โอ้ยังมาเรียใจเป้า เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูในฟิล์มที่เขาชอบกัน
เต้นดีนะลิน มึงลุกไปเต้นดิ
เป็นคนเปิดของขวัญเอาไปให้เธอเป็นไม่ไกล แต่คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้ไหมง่ายได้มันคงมีความหมายถ้าฉันได้เจอเธอสักที เราเลยโดนในสิ อ่า
นี่เพราะจัดเลยพี่แบบ
ประมาณนี้
เอฟ ซี เลยอ่ะ
เอฟ ซี เลยเหรอ
พี่เป็นไอดอลเลยอ่ะขนาดน้องเล่นนี่ยังเล่นไม่ได้จะอี้เลยนะ
เอ้ย
แล้วทำไมกูพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
<laughs> แล้วเราอายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
ให้เดา
สิบสี่
เออมันไม่
เยอะเยอะกว่านี้อีกอะ
นิดหน่อย สิบห้า
สิบห้าอ่า
พี่อายุเท่าไหร่
สาวเก้า
เท่าไหร่นะ
สาวเก้า สาวเก้าแล้ว
เรียกพ่อหรือเรียกพี่ดี
<laughs> น้องก็เป็นรุ่นพี่ก็ได้ ใช่ไหมล่ะ ดอกพี่อายุยี่สิบสองเอง
อ๋อ
ใช่ครับ
มัน
พอเข้าสเปคเราเปล่าล่ะ หนุ่มอายุยี่สิบสอง
มัน มันไปเรื่อยไปเรื่อยละไปเรื่อยละ
<laughs>
เรื่อยละ
ทำไมเล่าก็เนี่ยก็ถามเนี่ยมีหวานใจยัง
แบบนี้
ไม่มีได้ไงอ่ะก็นั่งคุยอยู่เนี่ย
อย่ามายิ้มเรื่องรักแบบนี้ใส่กู
<laughs> ยิ้มเรื่องรักแบบนี้ใส่กูเฉย
โอ้พี่พอได้มันยิ้มอ่ะโอ้ หัวแก้ว
ไหนวะพอแล้วมาพอแล้ว
มึงทำได้อะไรกี้ไหม
เออ <laughs> ยิ้มอารมณ์จ้อเหรอยิ้มอารมณ์จ้อเหรอ อืมเคยฟังเพลงอย่างแหมก็อ่ะเดี๋ยวไอ้ห้องฟัง
เอาเพลงอะไรดีนะลินต้าตึงตวงเลยพี่
โอ้ ว้าวุ่นเลยตาถึงตวง ตอนนี้ไอ้ไล่สดอยู่นะ
จริงเหรอ เขาบอกว่าเขาไลฟ์สดอยู่มึง
ช่องนี่ช่องนี่ช่องนี่
คนดูเท่าไหร่
ช่องนี่ช่องนี่ในตอตอไปดูเลย
ไหนคนดูเท่าไหร่
ก็เนี่ยก็ลองพิมพ์ไปพอแล้ว
โอ้ย เอาดีๆชื่อ
ไอ้พิมพ์ไปให้ละ ไอ้พิมพ์ไปให้ละเนี่ยเนี่ยไอ้พิมพ์ไปให้ละเนี่ยเห็นกาตั้งรูปอ่ะ
เร็ว ไอ้เหี้ยกูตะกี้กูทักเขาว่าคนดังไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าจะเป็นคนดังจริง
เอา
อะไรวะ Z E มึง Z อยู่ไหนวะ คนนี้เหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ ไหนอะไหนโซนไหนไหน
<laughs> อ่ะคิดถึงด้วยบทเพลงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาพวกกูไปลงแน่เลยมึง
เจอก่อน ป้าก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วอี้จะไปแล้วอี้ไปเจอกันในตอตอหนามากดไล่ตัวเก่าตัวหนา
ไม่ใช่ทักทายไปก่อนเผื่อเขาเผื่อเขาเอาไปลง
อ๋อ
เผื่อเขาเอาไปลง
เพื่อเขาไปลง
ไหนอ่ะทำไมไม่ขึ้นวะ ตัวแซดอยู่ส่วนไหนของโลกวะนาทลิน
โอ้
ขอโทษสังคม
ขอโทษสังคมเฉย
นี่ติดตามนะติดตามนะ
เอ้ยขอบคุณครับเนี่ยในช่องที่สองอ่ะช่องที่มันเป็นสีส้มๆเมื่อกี้เห็นไหมอันนั้นแหละอันนั้นแหละเออนี่แหละพี่ไลฟ์อยู่ในช่องนี้แหละ
นี่เหรอ โอ้เลยจะไม่เนี่ย แล้วลองดูดิ
เออ <laughs>
อีเอ้ยจะมาดูกันดิ
เออ
โอ้ยแห่ไอ้ต้นเงา โปรดสังคมให้อภัย
<laughs> ไอ้พวกเนี้ย น่าเอ็นดูน่ารักนะน่ารักน่ารัก เด็กเด็กน้อย
อืม เฮ้ยคนดูสองร้อยเลยว้าว
มาไอ้ขอขอว่า ไอ้ขอวาบหน่อยไอ้ขอวาบหน่อยมา
คุยดีๆก็ได้
เหมาเสื้อปุ๋ย
ว้าว้ามไหนไหน
วาบอจอนี่มาเลย
จัดไปเลยพี่ <laughs> ว้าเจอคนดัง
มาห้องเพลงให้ฟังแหม วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดให้ มีแค่ใจ จากไปทางใด สิเอา
นี่ติดตาม
ให้ฉันเสียปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของแพงรู้สุดแค่ข้าวกระเพราข้างทางดีในกับพายาตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ขี่รถแทงหมุนพอไม่ให้ กับหัวใจที่มีพอให้เจ้า อยากได้อิหยังก็จังก็ช่างสู้เอาไอ้ย่านแต่เจ้า
ตาย
สิบ่ให้ปากผู้ชาย เป็นบ้านไอ้ย่านแต่ เจ้าสิบ่ฮักคนผู้ชายบ้านบ้าน
สามสาม
เสียหมดคุยบอกค่อยสุภาพเลยว่ะโอ้โห น่ารักครับน่ารักไว้ใส
เนี่ยเปิ้ลแหว
โอเคเดี๋ยวอ้ายไปก่อนแล้วนะ
บ๊ายบายพี่
ขอบคุณครับผมไว้เจอกันนะไปมาแล้วกดไลค์คลิปตัวเก่าตัวเอง เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรกันครับเนี่ย เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ชื่ออะไรเอ่ย
ไม่ใช่เหรอ่ะ
หน้าเราเหมือนกันเหรอ
เหมือนเหมือนแล้วแล้วหน้าเหมือนคนเหนือเลยอ่ะเป็นคนเหนือไหมเนี่ย
เฮ้ยหน้าคนหน้าคนไหนหน้าคนไหนเหมือนคนเหนือ หน้าเหนือ
ทั้งคู่อะนะทั้งคู่อะนะ
แหมเป็นคนเหนือเหมือนกันเหรอคะ
บอกแม่นครับผมเป็นคนอีสานแต่ผมชอบคนแบบชอบคนเหนือ
ฮั่นน่ะ
พูดแบบเออใช่แล้วนี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เป็นคน เป็นคนจังหวัดไหนบอกไปซิ
อ่า
คนพะเยา
อ๋อเป็นคนพะเยาเหรอผมเคยไปเที่ยวพะเยาอยู่นะผมไปกินกุ้งอ่ะ
อ๋อ
กุ้งเต้นอ่ะ
พะเยา นั่นเหรอ ที่เราไปกินพะเยา
อ๋ออ๋อแล้วอะไรเล่า
เหรอ เหรอ
มา
อ๋อ
มาผมร้องเพลงให้ฟังมาผมร้องเพลงให้ฟังอยากฟังเพลงอะไรกัน
ก่อนตาย
แป๊บขอหาเนื้อก่อนงั้นอะ ก่อนตายเพลง ไม่ค่อยได้ร้องอ่ะก่อนตายน่ะเพลงไหนนี่
เก้านาฬิกาลองได้ไหมเก้านาฬิกา
เอาก่อนตายดีกว่างั้นอะ
เก้านาฬิกา
ก่อนตาย ใช่นี้ไหมก่อนตาย ยินดีให้เธอรักไปภูมิใจให้เธอรักฟังได้เกิดมาหนึ่งครั้งฉันยังได้ทำใน สิ่ง ดี ถ้าหากพรุ่งนี้ฉันตายก็คงจะไม่เสียที ชีวิตฉันถึงมันไม่ค่อยรักดี วันนี้ฉันยังได้รักเธอ อ่าประมาณนี้ผมร้องเป็นประมาณนี้
พอมากเลย
พอได้ พอได้พอพอจะ พอจะเพราะจนได้ใจเธอไหมเล่า <laughs> ไปกระตุกไปกระตุกเพื่อนทำไมล่ะเออ
ไม่เพื่อนชอบ
ไปกระตุกเพื่อนทำไมเออ
ฟังอีก
ชื่ออะไรกัน เอาจากฟังอีกเหรอชื่ออะไรกันครับเนี่ย
อะ อะไรก็บอกไปสิ
ต้นกูตอบแชทแม่อยู่
<laughs> ก็ตัวเองก็ไม่ตอบมาแล้ว
กูตอบแชทแม่อยู่
เอ้ย ขี้เขินแล้วเราเนี่ยเสื้อส้มเนี่ยขี้เขินแล้วเนี่ย
เป็นพระ
ขี้เขินแล้วแหละ
เป็นพระมึง
ขี้
ไม่ค่อยได้
ขี้อายเหรอเป็นคนขี้อายเหรอ
ยา
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่คือกูอะช้ำอยู่แล้วไงแล้วยังจะมาชนกูอีกอ่ะ
อยากฟังเพลงอยากฟังเพลงเออ
ฟังเพลงเออเพลงเออ <coughs> เพลงเออเพลงอะไร
เก้านาฬิกา
สาวพะเยา ยังไม่จบกับเก้านาฬิกาอีก
ไม่จบ
ขอให้เยอะ
สาวพะเยานั่นหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวเจ้า
สาวเพิ่มแม่ใจ อยู่แม่ใจเนี่ย
ใครอยู่ไม่ใจ
ไอ้ป้อนไง
มันร้องไงอ่ะเก้านาฬิการ้องท่อนฮุกร้องร้องท่อนฮุกให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
หัวอยู่
นิดนึงท่อนฮุกอ่ะนิดนึง
มาใส่ซุปดับสิ
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ
ต้นขอลอง แท็กซี่ขอลองใส่หน่อย
ขอมีทำนองด้วยสิ <laughs> โอ้โห
สวย
เปิดให้ฟังดีกว่าไม่ร้องหรอกเดี๋ยวฝันร้ายเอา
เข้า
สวยอ่ะ
อ๋อรู้ละรู้ละ
ไม่เข้า
แล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างข้างกาย
ขอยืมได้ไหม
หาได้ชอบ
จะต้องทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป
ใช่เขาซื้อต้องหมด แม่สีถุง มันออก
โอ้
เหมือนแนวแบบ
โอ้ความรัก
ทุกคนไปกัน
เต็มท่วมหัวตัวกับใจยังไม่แปล
ไม่เป็นที่ดีใจอ่ะ
หลงรักคนยืนข้างซ้ายต้องถึงเก้านาฬิกา ก่อนเสียงเพลงบรรเลงตอนสุดท้ายฉันต้องทำยังไงให้ใจเธอม
แม่ออกหรือเปล่า
จะไปบูชา
า
เอาชื่อวัน
ก่อนที่ใครจะคว้าไป
เอาชื่อวันเดือนปีเกิดเพื่อนเดี๋ยว
ฮะไปส่งของอ่ะ เออบูชาเทียน
ขอแต่เพลงยากๆเว้ย
เออ
ท้อ
ต้องบอกว่าวันจันทร์
อันนี้
อยู่แถวไหนอ่ะ
ผมอยู่อุบลครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยที่เดียวที่เขาถ่ายเข็มจีราเลยดิ ใช่ไหมโอ้ยรู้จัก
ฮะ ใช่ครับใช่ใช่เข็มจีราต้องรอดครับใช่ใช่ใช่
โอ้ย
ใช่เหรอไม่รู้ผมไม่ได้ดู
ไปดูมันสนุกมาก
อ๋อเหรอ น่าดูอยู่น่าดูอยู่เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะ
อยู่ปีอยู่อยู่อยู่อายุอายุเท่าไหร่
ให้ทาย
เออมหาลัยหรือมัธยม
ผมไม่ได้เรียนแล้วผมผมไม่ได้เรียนต่อ ทำไมคนนี้สวยจังเลยครับเนี่ยสวยทั้งสวยทั้งแก๊งเลยเว้ย เฮ้ย สาวเหนือสวยทั้งแก๊งเลย อ่า ไปติดแซวแล้วไงไปติดแซวแล้วไง อะลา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  ผมจะบอกว่า ผมจะบอกว่า
คุยไปก่อนนะ
เพื่อนแอบแม่เล่น เพื่อนแอบแม่เล่นโอมิ
ขยับมาหน่อยได้ไหมครับขยับมาหน่อยได้ไหม
เอามาหน่อย
ไอ้ใหม่เขาบอกให้ตัวขยับ
แพทซี่มานี่คนนี้ก็สวยมานี่
ไม่ไม่ ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์และรักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจตั้งต้องกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
อุ้ยน่ารัก มานี่มานี่มานี่
โอ้ย ดูเรียกเพื่อนดิมานี่มานี่โอ้เรียก
บอกว่าชี้
แหม
มานี่
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรกันครับเนี่ยชื่ออะไรกันครับเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ยเขาเนี่ย
ห้องนี้วุ่นวายมากอยู่กันหลายคน
อ๋อแล้วเธอชื่ออะไรเราเธออะ
สวัสดีค่ะ
ว้ายแก๊งนางฟ้าด้วยว่ะ
อะไรละละละ
เยอะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา มาเต้นลำเฉย ชื่ออะไรครับเสื้อขาวเนี่ยชื่ออะไรอยากรู้คนเสื้อขาวเนี่ย
เขาเป็นตู้ของแต่งแบบนี้
ชื่อ
ที่รักไป
หนูชื่อข้าวปุ้นค่ะ
โหพี่ชื่อข้าวหลาม
ข้าวหลาม
แซ่บเลยแหละข้าวปุ้นกับข้าวหลามมาโถเอ้ย
ไอซี่เป็นคนนี้เหรอ
แซ่บเลยแหละ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าให้รู้ว่ามีมีแฟนแล้วเด้อเออ
หน้าแบบนี้ไม่มีใครเอาหรอกค่ะ
ไม่มีได้ไงครับก็พี่ละหนึ่งคน น้องก็ไปติดหิ้ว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 กันเลย
โอ้ my god เป็นจังซี่เนาะไอ
<laughs> เอ้ย อยู่ไม่นิ่งเลยคนละมาขยันเดินเหลือเกิน
สมาธิสั้น
อ้าวไปว่าเพื่อนแล้ว ชื่ออะไรนะข้าวปุ้นเหรอข้าวปุ้นจริงเหรอ แล้วคนเนี้ยคนเนี้ยชื่ออะไรคนเนี้ยชื่ออะไรเสื้อขาวอีกคนหนึ่งอ่ะ
คนนี้ชื่อข้าวเจ้าค่ะ
โอ้ไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเลยข้าวปุ้นข้าวเจ้าเนี่ยไว้ก่อนเลย
ธรรมดา
อยากฟังเพลงอะไรไหมมาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังเนี่ยสองคนเรามา
เอาเพลงจีหอยค่ะหนูอยากฟังเพลงจีหอยมาก
โอ้ไว้ก่อนอันนี้ก็ไว้ก่อนอันนี้ก็ไว้ก่อนเลย
แบบว่าขอ
ไว้ก่อนเลย
พอพี่แบบว่าร้องเพลงจีหอยปั๊บเดี๋ยวหนูลุกขึ้นเต้นให้
เออ
อ่ะห้า
เอ้ยน้องยังพี่ยังไม่ได้ร้องน้อง โอ้โห
มือ
อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ยอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบเก้า
สิบเก้าโอ้ย ดีละอยู่ปีหนึ่งเหรอสิบเก้าอ่ะไม่ภาคน้อง
ทางเดียว
น้องไปเรียนไหนมาสิบเก้าแล้วนะไม่ภาคแล้วน้อง
พี่อายุ
สิบยี่สิบ
พี่อายุ สามสิบห้าหนุ่มมาก
โอ้
พี่ยี่สิบสองพี่ยี่สิบสองพี่ยี่สิบสอง
รู้ดิว่าคือ
เรียบร้อย
เดียวอ่ะยี่สิบ เออ เออ
อุ้ยมาสมัครหรือเปล่า
ต่อไปร้านเหล้าได้อยู่เท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ ถูกกฎหมายอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยต่อ
ใช่ยัง
ไปละ
อ๋ออนามัย
อันนี้อยู่กันกี่คนครับเนี่ยอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
สามสิบสอง
สามสิบสองคนค่ะพี่น้อยเดียว
โอ้โห นึกว่าเข้าคาบเรียนอยู่น้องโอ้
นี่หนูอยู่ค่ายค่ายลูกเสือค่ะ
ค่ายลูกเสือ พี่นึกว่าอยู่โรงพยาบาล
เนี่ยเจ้าของ iPad
ก็อยู่กับกูดีๆเห็นไหมเขาจะ
ไม่เห็น
เขาจะถอดกางเกง
เออสวยนะสวยนะ
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเรียนต่อ
สวยอะ
คนนักเรียนห้าดอกระเบียงคนไหนเที่ย
คนเนี้ยสวยอะ น้องข้าวเจ้าสวยอะ
น้องข้าวเจ้า
<laughs>
ไอ้ก่อนทำไมถึงเอาสีแดงอ่ะไปมัดกับ
มาเดี๋ยวพี่ร้องเพลงให้ฟังอีกดีกว่า
ต้องมาเร็วพี่ไม่ชมหนูบ้างอะ โถ
ก็เราไม่เราไม่อยู่ในกล้องไงเราไม่อยู่ในกล้องไง
โอ้แต่งออกไปนอกได้อ่ะนั่งรถ
แต่งไม่ได้
สวยอ่ะ
อันนี้คือแบบว่าคือปักตะกร้าใน TikTok เรียบร้อยละ
ไปยังปักเองเหรอ
เออ
เดี๋ยวไปอุดหนุนนะ
มา
ไปยัง ไป
พี่ร้องเพลงให้ฟัง
เราเราจะที่กัน ไม่นะทำไมอ่ะ
เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพียงอ่านได้ดีน้องไม่ใช่แบบแดนดิน้อง
ที่เขาถือไว้แค่
เขาตั้งใจ
พี่ต้น
มองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้แล้วเธอดูว่าได้ ทิ้งเธอไว้เพียงตอนจบ
พูดอะไร คุณทำท่าคุณทำ
หนังสือดูช่างทรมาน อาจจะเพียงแค่ เข้าใจเธอแค่บางหน้าเพียงแต่เก็บไว้ไม่เคยรักษา
บอ
พี่มีอะไรจะบอกพี่มีอะไรจะบอกน้องข้าวปุ้นพี่มีอะไรจะบอกตอนเนี้ยพี่ไลฟ์สดอยู่นะ ใน TikTok
อุ้ยทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ หนูขอโทษสังคมนะคะทุกคน
ไอ้ไหม ลงลง TikTok
ขอคนอะไรจริงเหรอ
ถึงกับสะดุ้ง
จริงเหรอ ใช่
อ่าเดี๋ยวพี่ให้ชื่อช่องเดี๋ยวพี่ให้ชื่อช่อง
เออ TikTok อะ
ชื่อช่องนี้พี่ไลฟ์อยู่ในช่องนี้พี่ไลฟ์อยู่ในช่องนี้
เธอ
ไอ้ไหม
เธอลองไปส่องดิ
เขาไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์
เธอลองไปส่องดิไอแพทส่องแล้ว
โทรศัพท์เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่เอาหนูแบบเนี้ย
<laughs>
เพลงที่สร้างสร้างที่ใช่
ชื่อชื่อชื่อ
ขอบคุณ เนี่ยเนี่ยขอบคุณที่ให้คอนเทนต์พี่ครับวันนี้ สุดยอด
X X X Z
โอ
ทุกคน้ค่ะหนูขอโทษสังคมนะคะที่หนูเป็นคนแบบนี้ค่ะหนูขอโทษนะคะ
ย
ถ้ามันเป็นคนแบบนี้วะ
โคตร โคตรได้โคตรได้
เอ้ย
แต่เลย
แต่ละ โอ้แล้วขอโทษนะ
เขา
ชวนเข้าไปดู
เขาทำคอนเทนต์
ไอ้เหี้ยน้อย
เว้ย
เดี๋ยวก่อนเธอฉันขออ่าน
ตาย
เฮ้ยแล้วเขาได้อ่านคลิปเราปะเนี่ย
สวยมาก ไม่ทันละฮะ
ขอ
มายัง ทุกคน
ขอขอดูได้ขอดูได้
มามาแล้วมาแล้ว
รีบเขา ทุกคนหนูขอโทษ
<laughs> โอ้เอาต่อแล้ว เอาต่อต่อต่ออาจจะเพียงแค่ เข้าใจเธอแค่ไปแน่เพียงแต่เก็บไว้ไม่เคยรักษา เมื่อเขาจากลา ฉันยังคอยเก็บไว้
ดูก่อน
โอ้
โคตรอายอ่ะ
อันนี้อันนี้ขนาดโคตรอายแล้วเนี่ย ถ้าถ้าไม่อายนี่จะระดับไหนอันนี้
ทุกคนคะ หนูขอโทษ
มันคือการแสดง
มันคือการแสดงค่ะแต่ที่
มันคือการแสดงเป็นคนเรียบเรียบร้อยโอเค
ใช่ค่ะ อ่า วิแต่ว่าแต่ในนี้ก็มีหัวกงหัวเกรียนใครสนใจก็ ดี เอ็ม หนูมานะคะ
<laughs>
นี่ค่ะทุกคน
คืออะไร มามาขอวาร์ปเราหน่อยขอวาร์ปทั้งขอวาร์ปเราทั้งหมดเนี่ยแหละมาพิมพ์มาเลยทุกคนเลยมา
ไอซี่ชอบกินไข่แลนนะคะ
พี่เอาทุกคนอะ
ทุกคนเข้าไปติดตามนะคะว่าไอซี่ชอบกินไข่แลนนะคะ เอ้าใช่มันมีคำละ
ไอ
ไอ้ใหม่บอกสวยค่ะ
น้องพิมพ์มาเลยอ่ะ
ทำไมถึง ทุกคนค่ะพิมพ์ไปค่ะไอซี่ชอบกินไข่แลน
เอ้ามีอีกช่องนึงไม่ใช่เหรอไปเอาโทรศัพท์ให้
เออนั่นแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณ
หน่อยนะแล้วคนเราจะมีทำไมหลายช่อง
ขอบคุณที่ขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
เอ้า ก็ช่างก็ช่องตัดนั้นที่มันเกือบบินไงเพราะว่าไลฟ์สดแล้วทีนี้เต้นไง นี่ค่ะทุกคนช่องหนูถึงแม้ว่าตัวจริงไม่มา
อ่า
ค่ะ หัวกรงหัวเกรียน ก็ ก็ติดตามมาค่ะ
คืออะไร หัวกงหัวเกรียน
อุ้ย ทำไมพี่ไม่บอกหนูตั้งแต่แรกพี่ไลฟ์สดอะหนูก็
บันเทิงเลย
โอ้ย
ก็นี่ไงจะได้แบบจะได้เห็นน้องเต้นแบบสุดๆแบบสุด
เรียบร้อยเหมือนผ้าที่ทับไว้เม้นมาได้ไหมครับ
อุ้ยยัง
ๆเรียบร้อยเหมือนผ้าที่ยับไว้ไม่ใช่
ไม่ ค่ะ แรง
เออเม้นเม้นเม้นมาได้เม้นมาได้เม้นเม้นมาเม้นมาคนจะได้เข้าไปติดตามง่ายกว่าไง
เดี๋ยวหนูดัง อย่าเลย
อ้าวก็ดังไปด้วยกันนี่ไงนี่
ทำไมพี่ไม่บอกหนูว่าเออน้องพี่ไลฟ์สดอยู่นะหนูจะได้ไม่เป็นคนแบบนี้
อะไรอ่ะ หัวเขียวนี่มัน หัวเขียว
หัวเกรียนมานี่มา
ไอ้ไอ้
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไงแล้วหัวเกรียนจริงด้วยไงหนุ่มคนเนี้ย เป็นเรื่อง
ถ้าไม่ใช่ฐานอากาศก็อาจจะยังนะ ไปค่ะพี่ค่ะเป็นต่อ
เอ้ย มีเลือกด้วยอะ
ไปค่ะมิวสิกมาค่ะ
วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดใคร มีแค่ใจ ใจไป เสียเอาเต้นด้วยกันทั้งหมดเลยได้ไหมเนี่ยไอเสือปุ๋ยแท้แม่น้องแล ว่ามีแฟนแม่ไปซื้อของให้
อ่ะเต้นดิ
รู้สึกใจกับกระเป๋าข้างทางดีนะกาแฟยางตลาดนัดวันเสาร์
วันนี้เปิดรับสมัครทหารอากาศไหม
แต่ทัพเรือได้ไหมครับ ทักอะไรก็ได้ค่ะขอแค่มีใจรักหนูพออายุเยอะอายุเยอะ
โอ
เหนื่อยว่ะทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะทำไมพี่เป็นคนแบบนี้อ่ะอุตส่าห์โอ้
้
โคตรโดน
หน้าตา
เออ เอเนจีเราเยอะนะเนี่ยเออ
เธอสวยแต่เธอแปลก
เธอสวยแต่เธอแปลก ได้ได้
เป็นคนยังแบบนี้
สวยสวยทุกคนแก๊งเนี้ย
เอาไหมคะ อาจจะเพียงครา
นั่นนี่
เฮ้ยอันนี้ก็ติดใจเกิน เออ
นั่นมันนะคะจะได้ไปเอล เอาไปอยู่อย่างเงี้ย
มาขอวาร์ปคนอื่นด้วยขอวาร์ปคนอื่นด้วยสิขอวาร์ปน้องข้าวเจ้าด้วยแล้วน้องข้าวเหนียวด้วยมะเนี่ยข้างๆเนี่ย
เอายา ใส่ข้าวเหนียววะ
มีเหรอ ใครชื่อเขา
ทุกคนค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
น้องคุยยัง
ข้าวเจ้าข้าวปุ้นข้าวเหนียวเนี่ยพี่
นะคะคือคนที่สวยที่สุดในรุ่นค่ะ
ป่าโทมีคนมาแอบพอกันเต็มเลยนี่ฮะนี่ผมเข้ากล้องมานี่
เอาว่าไหนวะ
อ่า คนอุบลพูดเหนือได้นิดหน่อยครับ
อย่ามาคีโวเตอร์ขอร้อง น่ารู้น่ะ หา
แต่เนี้ยไอเหมือนคนอุบล
ว่าอะไรอีก
คนอะไรอ่ะ
มีน้องข้าวเปลือกไหมครับมีค่ะแต่ว่านอนอยู่ค่ะ
โอ้
มีหมดเลย
นอนอยู่
ข้าวปุ้นข้าวเจ้าข้าวเปลือก
ขอขอว้าร์ปอีกทีได้ไหมพิมพ์พิมพ์มาให้พี่ในนี้ได้ไหมคนคนเมื่อกี้พิมพ์มาให้พี่ในนี้ได้ไหม น้องเข้าเข้าเจ้าอ่ะใช่น้องเข้าเจ้าพิมพ์มาได้ไหม
คนนี้อ่ะ เออ
เนี่ยวะ
พิมพ์มาในนี้เลย
ไอ้ต้นมันน้อย
มันน่าเข้ามาในห้องนี้เลยอ่ะ โหเอ้ยอุตส่าห์เต้นอุตส่าห์
ได้อยู่ได้ ได้อยู่นานได้อยู่นานเลยอ่ะ
อาจจะ เธอแล้วเราจะถึงญี่ปุ่นกี่โมงนะ จะไป ทุกคนหนูไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
เอาไปแล้วน้องเข้าเข้าปุ้นไปแล้วอ่ะดิน้องเข้าปุ้นไปแล้ว
บ๊ายบายนะ
อ่า
แต่ ไม่ก็แล้วเราจะไปไหนกันไหม
ไปนะ
ไปไหน
นี่อะไร
ไปหาอะไรกิน
ไปแล้วไปหาอะไรกินแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมมากดไลค์คลิปตัวเองด้วยนะโอเคไหม
คือเฮดจงซีเนาะอาย
<laughs> คือเฮ็ดจริงสิ
คนหนูขอโทษนะคะที่หนูเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าโกรธหนูนะคะ เพราะว่าหนูไม่รู้เขาว่าพี่เขาไลฟ์สดหนูไม่รู้มาก่อนนะคะ
อ่า เรียบร้อยโดนระงับแล้วไงทีนี้ไหนน้องเข้าเข้าเข้าเจ้ามาดูหน้าอีกทีนึงสิพี่กลัวพี่กลัวกลัวคิดถึงพี่กลัวคิดถึง
ไม่ได้ไม่ออกสื่อ
โอ้โห
เร็วๆสิข้าวเจ้าข้าวเจ้าเร็ว
ไม่ได้ไม่ออกสื่อเข้าเจ้าเร็ว
ไม่ออกสื่อ
ข้าวเจ้าเร็วๆจะไปแล้วเนี่ย
ๆโอ้จบแล้ว
ไปเร็วๆนี่เห็นไหม เร็วๆข้าวเจ้าเขาจะไปแล้ว
ตัดเลย
ไป
อ่าโอเคครับ ไปแล้ว